ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบ และการเชื่อมโยงหัวใจของคุณ วันนี้ค่ะ เราจะเปิดจักระหัวใจ พื้นที่แห่งความรัก ความเมตตา และการให้อภัย ให้คุณได้สัมผัสถึงพลังงานอันบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในตัวคุณเอง ขอให้คุณหาสถานที่ที่เงียบสงบ และอยู่ในท่าที่สบายที่สุด จะนั่งขัดสมาธิหรือเอนหลังลงก็ได้ หลับตาลงอย่างแผ่วเบา แล้วค่อยๆปล่อยให้ร่างกายจิตใจของคุณได้ผ่อนคลาย ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกช้าๆ ให้ลมหายใจของคุณนุ่มนวล บางเบา และเป็นธรรมชาติ ในทุกๆครั้งที่คุณหายใจเข้า คุณรับพลังแห่งความสงบสุขเข้าสู่หัวใจ และทุกๆครั้งที่คุณหายใจออก คุณได้ปล่อยความตึงเครียด ความเจ็บปวด และทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ขอให้ทุกคนมีเวลาที่ดีและตั้งใจไปกับเสียงโซล่านะคะ ให้คุณลองจินตนาการถึงแสงสีเขียวอ่อนๆ เรืองรองอยู่กลางหน้าอกของคุณ แสงนี้คือพลังของจักระหัวใจ ค่อยๆเปล่งประกาย นุ่มนวล อบอุ่น และอ่อนโยน ขอให้คุณนำมือขวาของคุณ มาวางเบาๆ บนหัวใจของคุณค่ะ ให้คุณรับรู้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจ นี่คือศูนย์กลางของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่อยู่ภายในตัวคุณเสมอมา ค่อยๆหายใจเข้า และจินตนาการว่า แสงสีเขียวนี้กำลังขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ทุกครั้งที่คุณหายใจออก แสงนี้ได้แผ่กว้างออกไป สัมผัสทุกเซลล์ภายในร่างกายของคุณ แสงนี้ได้ให้พลังงานและความรักเติมเต็มหัวใจของคุณ คุณกำลังรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และเป็นที่รัก ตอนนี้ ขอให้คุณลองนึกถึงใครสักคนที่คุณรัก ใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจ อาจเป็นคนรัก คนในครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงของคุณ ให้คุณส่งพลังงานแห่งความรักนี้ไปถึงพวกเขาค่ะ ผ่านแสงสีเขียวที่เปล่งออกมาจากหัวใจของคุณเอง ตอนนี้ลองนึกถึงใครสักคน ที่คุณเคยมีความขัดแย้งด้วย คนที่อยู่ในอดีต คนที่อาจทำให้คุณเคยเจ็บปวด ให้คุณค่อยๆส่งพลังงานแห่งการให้อภัยไปให้พวกเขาค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องลืม แต่คุณสามารถปล่อยวาง ให้หัวใจของคุณได้เป็นอิสระจากความโกรธ ความเกลียด และความเสียใจ ให้คุณกระซิบเบาๆในใจว่า ฉันให้อภัย ฉันปล่อยวาง ฉันเปิดหัวใจรับพลังงานแห่งความรักเข้ามาทดแทน หากในช่วงเวลานี้ คุณกำลังรู้สึกว่า หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด หรือความโกรธเกลียดตัวเอง ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ขอให้คุณเลื่อนมือจากหัวใจ ค่อยๆมากอดที่หัวไหล่ของตัวเอง ด้วยแขนทั้งสองข้าง โอบกอดตัวคุณเอง ให้แนบแน่นที่สุดเท่าที่ทำได้ และกระซิบกับตัวเองเบาๆในใจ หรือพูดออกมาว่า ฉันขอโทษ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันรักตัวเอง แล้วใช้เวลาอยู่ตรงนี้ ได้ขอโทษ ได้ให้อภัย และได้บอกรัก ตัวตนภายในของคุณด้วยหัวใจสักครู่หนึ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะเคยทำผิดพลาดอะไร ไม่ว่าคุณจะเคยรู้สึกว่าไม่ดีพอ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณคือมนุษย์คนหนึ่ง และมนุษย์ทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่เปราะบาง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้น ขอให้คุณค่อยๆนำพลังแห่งความรัก กลับเข้ามาสู่หัวใจของคุณ ลองจินตนาการว่า เด็กน้อยในตัวคุณกำลังยืนอยู่ตรงหน้า ให้คุณค่อยๆมองเข้าไปในดวงตาของเขา ให้คุณบอกกับเขาไปว่า เธอไม่ต้องพยายามเป็นใครเลย เธอแค่เป็นตัวเธอเอง เธอก็มีคุณค่ามากพอแล้ว ฉันสัญญาว่าฉันจะรักและปกป้องเธอเสมอ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ แล้วหายใจออกให้ยาว คุณสมควรได้รับความรัก ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรสำเร็จ หรือเป็นที่ยอมรับจากใคร แต่เป็นเพราะคุณคือคุณ และนั่นก็เพียงพอแล้ว ขอให้คุณปลดปล่อยความรู้สึกผิด ความโกรธ ความเสียใจ ให้พวกมันไหลผ่านไปเหมือนสายลม ด้วยลมหายใจของคุณ หายใจเข้าให้ลึกที่สุด หายใจออกให้ยาวที่สุด ปลดปล่อยอารมณ์พลังงานลบ ให้หมดสิ้นไป และตอนนี้ ให้คุณลองนึกถึงสิ่งที่คุณชื่นชอบในตัวเอง อาจเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นรอยยิ้มของคุณ ความเมตตาของคุณ หรือสิ่งดีๆ ที่คุณเคยทำให้ใครสักคน ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ให้คุณนึกถึงภาพเหตุการณ์นั้น และให้คุณโอบกอดความงดงามนี้ไว้ และรู้ไว้เสมอว่า คุณคู่ควรกับความรักที่ดีเสมอ จากนี้ไป ขอให้คุณเลือกที่จะพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน เหมือนที่คุณได้พูดกับคนที่คุณรัก หรือใครๆ ให้คุณให้อภัยตัวเอง ให้โอกาสตัวเอง และอนุญาตตัวเองได้เติบโตอย่างงดงาม หายใจเข้าให้ลึก รับพลังงานแห่งความรัก และหายใจออกยาว ส่งต่อความรักความอ่อนโยนนี้ต่อตัวคุณเอง ตอนนี้ ขอให้คุณค่อยๆนำพลังแห่งความรักกลับมาสู่หัวใจของคุณ เก็บมันไว้ เป็นแสงอันอบอุ่นที่อยู่กับคุณเสมอ ให้คุณรับรู้ว่า คุณเป็นที่รัก และคุณมีพลังที่จะส่งต่อความรักนี้ ให้กับโลกใบนี้ ค่อยๆนำมือกลับมาวางบนตัก พร้อมกับการหายใจเข้า และปล่อยลมหายใจออกยาว ค่อยๆรับรู้ถึงร่างกายของคุณ รับรู้ถึงน้ำหนักตัวคุณ และรับรู้ถึงสิ่งแวดล้อมรอบๆในพื้นที่ของคุณ คุณพร้อมเมื่อไหร่ ค่อยๆลืมตาขึ้นได้เสมอค่ะ ขอให้คุณจำไว้ว่า ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร คุณไม่เคยโดดเดี่ยว ความรักอยู่ในตัวคุณเสมอ และคุณสามารถรักตัวเองได้ในทุกๆวัน ขอบคุณที่ได้ใช้เวลานี้ในการดูแลหัวใจของตัวเอง ขอให้คุณมีความรักให้กับตัวเอง และส่งต่อมันไปยังโลกใบนี้ และผู้คนรอบข้าง ด้วยความรัก เมตตา อ่อนโยน และงดงาม แล้วพบกันนะคะ Solar Spirit